สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Army SCIiNME อีกแล้วนะคะแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วเนอะหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะแบบไปเที่ยวภาคเหนือไปดูหมอกไปสูดอากาศรับลมหนาวแล้วก็ไปดูท้องฟ้าสวยๆกันแต่ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้าวันนี้เราจะพาทุกคนมาหาคำตอบกันค่ะ แทบทุกครั้งนะคะเวลาที่เรามองไปบนท้องฟ้าเนี่ยเราก็มักจะเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าจนมันเนี่ยได้ชื่อตามสีของมันนั่นเองนะคะจนหลายๆคนเนี่ยเกิดภาพจำว่าท้องฟ้ามันต้องเป็นสีฟ้าตลอดเวลาในเวลาที่เราพูดถึงนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยท้องฟ้าก็มีสีอื่นๆแตกต่างออกไปบางวันก็เป็นน้ำเงินเข้มบ้างเป็นฟ้าบ้างตอนเช้าตอนเย็นก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงเหลืองบ้างหรือบางวันถ้าเกิดมันมีเมฆมากเนี่ยก็เป็นหมอกขาวคล้ายกับแงนมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาว แต่ว่าทีนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ท้องฟ้ามันเป็นสีฟ้าเนี่ยมันเกิดจากอะไรอย่างแรกที่ทุกคนต้องรู้ก่อนนะคะก็คือเรื่องของการกระเจิงของแสงค่ะซึ่งการกระเจิงของแสงเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ทางแสงซึ่งเกิดจากการที่เปลี่ยนทิศทางการแผ่ของแสงเมื่อเคลื่อนผ่านตัวกลางที่ไม่ใช่สารเนื้อเดียวโดยในตอนนี้เนี่ยเราจะไม่ไปลงรายละเอียดลึกเกี่ยวกับสารเนื้อเดียวนะคะเราจะรู้แค่ว่าสารเนื้อเดียวเนี่ยมันมีคุณลักษณะที่เหมือนกันทั้งสารนะคะทำให้ดัชนีการหักเหเนี่ยมันเท่ากันดังนั้นถ้าเกิดไม่ใช่สารเนื้อเดียวเนี่ยเวลาแสงเคลื่อนที่ผ่านดัชนีหักเหที่มันต่างกันเนี่ยมันก็ทำให้แสงเนี่ยหักเหมาในทิศทางที่ต่างกันนั่นเองค่ะโอเคพอเรารู้ถึงเรื่องของการกระเจิงของแสงไปแล้วเนี่ยเราจะมาพูดถึงท้องฟ้ากลางวันก่อนว่าเฮ้ยทำไมท้องฟ้ากลางวันเนี่ยถึงมีสีฟ้าโดยการที่ท้องฟ้ากลางวันมีสีฟ้าเนี่ยเกิดจากการที่แสงอาทิตย์เคลื่อนที่เข้ามาถึงโลกเนี่ยทำมุมชันกับพื้นโลกนะคะซึ่งทำให้ระยะทางการเคลื่อนที่เนี่ยสั้นมากแล้วก็มีอุปสรรคการกีดขวางน้อยมากดังนั้นแสงสีม่วงสีครามสีฟ้าเนี่ยที่มีขนาดคลื่นเล็กกว่าโมเลกุลของอากาศก็จะเกิดการกระเจิงไปทั่วทิศทางบนท้องฟ้าทำให้เราเนี่ยเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าซึ่งในวันไหนที่อากาศปลอดโปร่งนะคะหรือว่ามีมลภาวะน้อยเนี่ยเราก็จะมองเห็นท้องฟ้าเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเข้มแต่ในช่วงที่มีมลภาวะสูงหน่อยหรือว่ามีฝุ่นเยอะเนี่ยเราก็จะมองเห็นท้องฟ้าเนี่ยเป็นสีฟ้าอ่อนๆนั่นเองค่ะถัดมาในเวลารุ่งเช้าหรือพลบค่ำนะคะท้องฟ้าเนี่ยจะมีสีที่ต่างออกไปนั่นคือจะออกไปทางแดงส้มเหลืองนะคะที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าแสงอาทิตย์เนี่ยเดินทางทำมุมลาดขนานกับพื้นโลกนะคะทำให้ระยะทางการเคลื่อนที่ของแสงเนี่ยมีระยะทางที่มากขึ้นดังนั้นแสงที่มีความยาวคลื่นสั้นอย่างเช่นสีม่วงสีครามสีฟ้าก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านโมเลกุลของอากาศมาได้แต่ว่าแสงสีแดงสีส้มสีเหลืองที่มีความยาวคลื่นมากเนี่ยก็จะสามารถทะลุผ่านโมเลกุลของอากาศมาได้ทำให้เราเห็นท้องฟ้าเนี่ยเป็นโทนสีนั้นนั่นเองนะคะซึ่งในวันไหนที่มีอากาศร้อนเป็นพิเศษหรือว่ามีฝุ่นมากเนี่ยดวงอาทิตย์ก็จะมีสีแดงเป็นพิเศษแต่ว่าวันไหนที่มีฝุ่นน้อยหรืออากาศไม่ร้อนมากเนี่ยดวงอาทิตย์ก็จะออกไปทางเหลืองๆหรืออาจจะมองเป็นสีขาวๆคล้ายๆกับตอนกลางวันเลยก็เป็นได้นะคะซึ่งในช่วงพลบค่ำเนี่ยดวงอาทิตย์จะมีสีเข้มกว่าตอนช่วงรุ่งเช้านะครับเพราะเนื่องจากช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ยอากาศนะคะจะมีความร้อนมากกว่าช่วงเช้า ทำให้สีของบรรยากาศเนี่ยมันจะเข้มกว่าช่วงเช้านั่นเองค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ เราก็สามารถสรุปได้สั้นๆนะคะว่าปัจจัยที่มีผลทำให้เราเนี่ยมองเห็นท้องฟ้าเป็นสีต่างๆเนี่ยอย่างแรกนะคะก็คือขนาดความยาวคลื่นของแสงแต่ละสี ถัดมาก็คือขนาดของสิ่งกีดขวางที่อยู่ภายในอากาศ และอย่างที่ 3 ก็คือมุมที่แสงเนี่ยตกกระทบกับพื้นโลก และสุดท้ายนะคะก็คือปริมาณของฝุ่นหรือว่าสิ่งกีดขวางที่อยู่ในอากาศนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นความรู้ง่ายๆรอบตัวเลยนะคะว่าทำไมเราถึงเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าชอบกันหรือเปล่าคะถ้าชอบก็อย่าลืมกด light กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และใน part หน้าเราจะนำสาระความรู้เรื่องอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ